บิ๊กตู่เดือด สวนกลับพวกตำหนิทำเศรษฐกิจแย่ บอกประชาชนลำบากสักนิดขอให้คุ้นชิน บิ๊กตู่เดือด สวนกลับพวกตำหนินายกทำเศรษฐกิจแย่ อย่าเอาปัญหาโควิด สิบเก้า มาโยงการเมือง ชี้ทั่วโลกได้รับผลกระทบหมด บอกประชาชนลำบากสักนิดก็ขอให้คุ้นชินเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมครม.ถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่า ประเทศไทยต้องได้รับผลกระทบอาจมากหรือน้อยในบางสาขา สรุปได้รับผลกระทบทั้งหมด เจ็บทั้งหมด รัฐบาลก็ต้องช่วยเหลือดูแลตรงนี้แม้จะจำเป็นแต่งบประมาณก็มีจำกัด กติกากฎหมายต่างๆก็มีรัดกุม ฉะนั้นพยายามจะหามาตรการที่ทำให้ทุกคนได้เข้าถึง และวันนี้มีมาตรการที่เสนอมาในที่ประชุมครม.ด้วย ในการที่จะปรับวงเงินมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนอะไรต่างๆเหล่านี้ ขอให้ติดตามเรื่องนี้ต่อไป สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจจะต้องพิจารณาดูว่าระยะแรกที่มีการแพร่ระบาดเศรษฐกิจเป็นอย่างไร การแพร่ระบาดระลอกสองเป็นอย่างไร ถ้าดูขณะนี้ด้วยความเป็นธรรม จะเห็นว่าผลกระทบในระลอกสองจะน้อยกว่าระลอกที่หนึ่งและระลอกที่สองถ้าเราคุมได้และเราส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือมาตรการช่วยเหลือประชาชน ตนคิดว่าหลายอย่างเศรษฐกิจจะดีขึ้น ดังนั้นที่หลายคนกล่าวอ้างว่าผมทำให้เศรษฐกิจแย่ลงก็ต้องดูด้วยว่าเศรษฐกิจระดับโลกและเศรษฐกิจระดับภูมิภาคเป็นอย่างไร ประเทศรอบบ้านเป็นอย่างไร หลายๆอย่างเราดีขึ้นกว่าเขา ฉะนั้นอยู่ที่ความร่วมมือของพวกเราทั้งประชาชนส่วนราชการรวมถึงฝ่ายการเมืองด้วย อย่าเอาปัญหาเหล่านี้มาทำให้เกิดปัญหาทางการเมือง มันจะทำให้การบริหารเดินไปไม่ได้ และใครจะได้รับผลเสีย ประชาชนประเทศชาติที่เป็นที่รักของทุกคน และทุกคนอยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินนี้จะทำอย่างไร ให้แผ่นดินนี้มันสงบ ฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกัน นายกรัฐมนตรีกล่าวต่ออีกว่า นโยบายของตนในฐานะหัวหน้ารัฐบาล คือการแก้ไขปัญหาประชาชนให้ได้มากที่สุดวันนี้มีหลายมาตรการที่ได้ผ่อนคลาย มีการสนับสนุนวงเงินต่างๆเพื่อให้เข้าถึง ทั้งภาคเอกชน ภาคธุรกิจต่างๆ เอส เอ็ม อี Startup ก็มีการปลดล็อกหลายอย่าง มันต้องทยอยดำเนินการตามข้อมูลที่มีอยู่ ตามความเดือดร้อน ต้องทำอย่างรัดกุม ประชาชนอาจจะลำบากสักนิด ก็ขอให้มีความคุ้นชินในเรื่องเหล่านี้ด้วย เพราะวันนี้เราต้องบริหารราชการ หรือเดินหน้าในเรื่องของการใช้งบประมาณ ในเรื่องการจ่ายเงินในแนวทางใหม่ของเรา ทั้งในเรื่องแอปพลิเคชันเป๋าตัง นี่คือการเดินหน้าประเทศในอนาคตอันใกล้นี้ ทุกประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้กันหมดแล้ว ท่านไม่ยอมปรับเปลี่ยนก็คงไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญตนเน้นย้ำต้องลงถึงมือประชาชน อาจจะช้าสักนิดก็ต้องพยายาม พลเอกประยุทธ์กล่าวถึงการลงทะเบียนเราชนะว่า ทราบว่ามีการเบียดเสียดยัดเยียดกันมาในขณะนี้ มันมีเวลาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาวันแรกได้ไหม บางทีมันแน่นเกินไป ขีดความสามารถในการดูแล บางทีการพบปะกันด้วยเอกสารทางหลักฐาน ต้องใช้เวลามากพอสมควร วันหนึ่งอาจไม่ได้มากนัก แต่ถ้าเราทยอยกันมามันก็ไม่คับคั่ง เพราะมีช่วงเวลาที่กำหนดไว้แล้ว ถ้าไม่พอก็ขยายอีกได้หากจำเป็น วันนี้สั่งกระทรวงการคลังไปดูเรื่องนี้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด